อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:35 น.นะครับ หรือ 5 โมงครึ่งโอ้ฝนตกหนักมากตะกี้ก็นี่เริ่มเบาลงแล้วครับ ผมก็ เมื่อเช้าก็คือลงคลิปไปแล้วก็คือต้นไม้ลูกค้าก็ทยอยเอาไปก็ยังเหลือ อะไรนะ ยังเหลือ2สีในต้นเดียวที่ต้นละ500แล้วก็ระฆังทองที่ต้นละ500นะครับ ยังเหลือ2ต้นนั้นนะครับอ่ะรอบบ่ายนี้รอบเย็นดีกว่ารอบเย็นนี้มาลงอันนี้นะครับ เป็น triple เป็นไม้สายเก่านะครับนี่ฝนตกติดกันนี่ ดอกมีปัญหาเลยครับ ไม้หน้าฝนนะครับ ไม้หน้าฝนก็จะบานไม่ค่อยเต็มที่พอบานแล้วโดนน้ำฝนก็จะแบบมีเน่ามีแฉะมีอะไรบ้างครับ ครับก็ทรงนี้นะทรงต้นสูงๆสวยๆกิ่งนี้ไม่ติดไม่ได้ทำเพิ่มละใครจะไปเพิ่มก็ได้นะครับเพราะกิ่งมันเพิ่งมาเนี่ย กิ่งมันเพิ่งได้นะเป็นไม้สายเก่าเลยนะ triple ตัวนี้เป็นไม้สายเก่าครับใช้ได้เลยแหละดอกสีสันสวยครับเนี่ยครับดอก2ชั้น สายเก่า ประมาณ เกือบ10 ปีแล้วนะ triple ตัวนี้ที่มีคนทำออกมานะครับ ครับเป็นไม้โบราณไม่ค่อยมีใครมาทำแล้วแหละผมมีต้นแม่อยู่ตรงนู้นก็ ตัดออกขายบ่อยๆเนี่ยครับแล้วก็มาเสียบก็ได้ประมาณนี้ครับต้นนี้ก็400 บาทครับ EMS 100ครับทวดทรงองค์เอวก็ดีนะนี่เดี๋ยววนดูก่อน เนี่ยครับเป็นทรงสูงๆนะครับตอล่ำๆนี่ในดินมีอีกเยอะนะเดี๋ยวจะบอกว่าในดินมีอีกไหม <laughs> คือไม้ผมในดินมีอีกเยอะผมไม่ได้ยกเกะกะเท่าไหร่ผมไม่ได้ยกอะไรมากมายครับก็แค่ให้มันดูว่าพอใช้ได้ก็พอละ ครับเนี่ยครับก็400 EMS 100พัสดุก็50 บาทแล้วก็ขาวจันทรานะครับขาวจันทราเวอร์ชั่น2เนี่ย ครับเสียบ3แล้วก็กิ่งบนใหญ่ๆสวยมากนี่โขดเต็มนี่ยังไม่ได้ยกนะครับเนี่ยพอลื้อลงไปก็เห็นเลยครับว่ามีเยอะ ครับไม่ต้องยกเอาดินโปะอย่างเดียวไม่รู้จะยกทำไม ครับลูกค้าเอาไปเดี๋ยวก็ยกบ่อยๆไม่ดีหรอกครับยกบ่อยๆไม้มันสะดุดไม้มันโตช้า ครับก็คือยกแค่เฉพาะส่งลูกค้าลูกค้าไปลงก็ให้มันโตต่อก็พอก็คืออยากจะให้แบบเราค้าขายกันนะครับก็ ไม่ต้องมีอะไรหมกเม็ดไม่ต้องมายกอะไรทำให้ดูแบบอะไรเยอะแยะก็คือแค่นี้แหละครับเราค้าขายกันจริงใจตรงไปตรงมาเพราะผมแบบก็ทำไม้เองด้วยขายเองด้วยแล้วก็ ทุกๆอย่างครับใครที่รู้จักกันมานานก็จะรู้ว่าผม มันทำไม้มานานแล้วมันไม่ใช่แค่ปี2ปีนะครับ ครับก็เนี่ยครับขาวจันทรานะครับต้นนี้ก็400 EMS 100พัสดุ50 บาทครับอ่ะ ต้นหัวใจเศรษฐีก็มีนะนี่ ครับต้นละ150ขอค่าส่ง EMS 50 บาทนะครับนี่อันนี้ก็คือส่งละเดี๋ยวคุณอะไรนะ ชื่ออะไรนะอรุณีคุณอรุณีอยู่ใต้นะครับก็จะรับ2ต้นนี้ไปก็จะยกแล้วก็ห่อตุ้มไปนะครับเพราะว่า ถ้าไปทั้งกระถางนี่ค่าส่งสงสัย EMS ต้อง200แน่เลยครับก็เลยจะเป็นทำการห่อตุ้มก็คือจะปัดดินออกหมดเอาแค่พอที่รากเกาะแล้วก็ลูกค้าก็เอาไปทำต่อครับมี2ต้นนี้แล้วก็มีอะไรนะมีเงินไหลมาไปอีกต้นหนึ่งครับแล้วก็อะไรไม่รู้อยู่ในแชท ก็จำไม่ได้ละอ่ะ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ยังอยู่นะครับยังไม่มีใครเอาไปเลยต้นละพันนะครับ EMS ก็200พัสดุก็100ครับใหญ่ๆสวยๆอ่ะมีแดงดำมีม่วงดำเนี่ยม่วงดำเนี่ยครับพอให้ปุ๋ยดอกแล้วพอเข้าฝนเนี่ยพอโดนฝนจัดๆเนี่ยดอกมันก็ให้นะแต่ว่ามันจะแบบ มันจะดูแบบนะดูแบบไม่ค่อยร้อยเพราะว่ามันโดนฝนโดนอะไรมันก็จะแบบหมองๆหน่อยเหี่ยวๆคือตกๆหน่อยเพราะฝนมันกระแทกครับ อ่ะนี่ก็สวยๆใหญ่ๆเลย อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับใหญ่เบ้อเริ่มมาเทิมนี่กิ่งก้านดีโขดดีครับ2 4 6 8ครับเสียบ8ใช่ไหม2 4 6 8เสียบ8กิ่งครับ ม่วงดำนะม่วงดำ ม่วงดำนะครับ เสียบ8นะอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บ สวยๆอ้วนๆใหญ่ๆครับเนี่ยครับก็ขาย700ครับ EMS 150พัสดุ80แล้วก็อันนี้นะครับ แดงตัวนี้ ครับก็ขาย700 EMS ก็150พัสดุ80เหมือนกันแล้วก็ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ก็ขาย800นะครับ EMS 150พัสดุ80เหมือนกัน แล้วก็นี่2สีในต้นเดียวครับมี อันนี้อะไรนะจำชื่อไม่ได้ Golden Year กับ แดงดำนะครับแดงดำแดงดำตัวนี้นะครับ แดงดำแดงดำกับแดงสุขใจนี่ใกล้เคียงกันมากต่างกันที่ใบนะครับนี่ครับแดงดำตัวนี้ ครับก็ตอสวยๆทรงสวยๆก็700 EMS ก็150พัสดุ80แล้วก็มานี่ ระฆังทองต้นนี้นะครับใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆครับก็700 EMS 100พัสดุก็EMS 150พัสดุ80ครับโขดนี่เกือบเต็มกระถางครึ่งปี๊บแล้วอ่ะก็ขอขายแค่700นี่กิ่งก้านทรงสวยๆ อันนี้เพิ่งเสียบติด <laughs> โอ้เนี่ยใหญ่เป็นลูกฟักทองเลยแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้พญาเพิ่มทรัพย์ นี่เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับแดงตัวนี้สวย ครับก็โขดใหญ่นี่กระถางครึ่งปี๊บก็700เหมือนกันครับ EMS 150พัสดุ80ครับอันนี้ก็ลูกค้ารับแล้วอันนี้ก็รอดอกมายังไม่ได้ทำอะไรครับต้นใหญ่ ก็อยู่ในกระถางปี๊บนึงก็ยังไม่ได้ยกไม่ได้อะไรเนี่ยครับไม้ไม่ได้จมอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ยก ก็เดี๋ยวรอดอกมาเสร็จอะไรแล้วค่อยทำ ครับก็ ไปดูข้างหน้ามั่งดีกว่าว่ามีอะไร ครับก็ท่านใดชอบต้นไหนก็ทักทายมาครับนี่ ระฆังทองอีกต้นหนึ่งต้นนี้ลงเมื่อเช้าครับยังไม่มีใครรับไปครับก็ต้นนี้ก็500 EMS ก็100พัสดุ50 บาทมันใหญ่มันใหญ่ ถ้าถ่ายกระถางขึ้นก็คือไอ้ต้นนั้นแหละต้นใหญ่นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายกระถางก็คือว่าดอกมันมาก็ยังไม่ยุ่งเพราะว่ารอดอกหมดค่อยถ่ายเนี่ยครับสองสีในต้นเดียวก็ยังเหลือนะครับแล้วก็ระฆังทองนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาแล้วต้นนี้ลูกค้ารับแล้วอ่ะนี่ตอญี่ปุ่นเป็นแดง นี่เป็นแดงสุขใจนี้ใหญ่ๆ นี่ดู ลำตรงๆโขดใหญ่ๆเต็มกระถาง12 นิ้วแล้วครับต้นนี้ก็ สวยมากสวยมากก็ขอขาย500ครับ EMS 100พัสดุ50 บาทท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ ก็เพิ่งให้ดอกนะอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ 3,000 ครับโลจิสติก400ครับเป็นแดงอุดมทรัพย์โขดใหญ่มากครับ สวยๆ แล้วก็อันนี้ยังอยู่นะครับ ใบด่างหินอ่อนครับก็คู่ละ300ครับก็ EMS 60 บาทอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ อะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ไอ้ส้มเหลืองไต้หวันแต่ต้นนี้มันเนี่ยแผลแห้งเรียบร้อยแล้วออกหายเรียบร้อยมันแค่แบบรอยมันไม่สวยแค่นั้นเองแล้วก็อันนี้ลูกค้ารับแล้วอ่ะ15ต้นพันนี่ครับ ต้นพันยังอยู่นะครับมีอีก 4-5 ชุดนะครับใครจะรับชุดใหญ่ไฟกระพริบก็60ต้น 3,000 นะครับโลจิสติก400นะครับนี่ครับอันนี้คัดให้ลูกค้าละเดี๋ยวรอถอนขึ้นครับฝนมันตกไม่อยากถอนเพราะถอนแล้วมันแฉะมากก็ยังทำอะไรไม่ได้นี่ แล้วก็อันนี้12ต้นพันนะครับมี2ชุดมี2ชุดนะครับท่านใดจะรับก็รับเลยนะครับมี2ชุดโขดใหญ่ๆนี่ กิ่งก้านยาวๆไปตัดไปเสียบไปอะไรได้อีกเยอะครับผมยังไม่ได้ตัดทดเพื่ออะไรนะคือรอหมดดอกหมดเรียบร้อยถึงจะตัดทดนะครับเป็นไม้ปล่อยธรรมชาตินะครับก็12ต้นพันใครรับ2ชุดก็ผมแถมให้อีก3ต้นนะครับแล้วก็5ต้น500อันนี้ลูกค้าไม่ได้รับนะครับเป็นอะไรนะพระรถเมรี ขาวจันทราแล้วก็นี่ดอกตัวใหม่ครับที่บานใหม่ๆจะขาวแล้วค่อยๆชมพูชัดเจนเนี่ยครับนี่ครับชมพูจะค่อยๆมาชัดเจนอย่างนี้นะครับบานใหม่ๆจะออกขาวแล้วค่อยๆเนี่ยครับค่อยๆค่อยๆออกสีชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ซับเศรษฐีนะครับแล้วก็นี้ก็ดอกตัวใหม่เหมือนกัน5ต้น500นะครับ EMS 100พัสดุ50 บาทนะครับ แล้วก็มี12 15ต้นพันเหมือนกัน15ต้นพันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับแล้วก็มีนี่ บัวชมพูต้นนี้เมื่อวาน มีลูกค้าบอกว่าโอ้ยบัวชมพูต้นนี้ทำไมขายตั้ง 5,000 ผมก็อ่ะผมขาย 5,000 หมดใช่บางโตพูดแล้วก็บอก 5,000 ผมบอกโอ้ผมใส่ผมลืมผมพูดผิดนะครับ ผมขอขาย 3,000 เท่าไหร่นะผมขอขาย 3,000 โล มันต้องไปโลจิสติกนะโลจิสติก400น่าจะใช่นะผมขายแค่นี้พอแล้วเนี่ย ขวดใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆเลยผมขอ 3,000 เนี่ย ผมขอ 3,000 พอโลจิสติกก็ ขอ400เนี่ยครับต้นนี้นะครับเป็นบัวชมพูนะครับนี่ ใครจะไปตัดทำอะไรต่อได้เยอะกิ่งยาว2ฟุต3ฟุตเนี่ย แค่ตัดกิ่งเอาไปเสียบก็คุ้มแล้วครับเนี่ยได้เยอะเลยได้เป็นไม่รู้กี่ร้อยต้นครับ ฝนลงหนาเม็ดแล้วอันนี้ก็ 3,000 เหมือนกันนี่ ครับสวยๆเลยแล้วก็มี มีต้นไหนเนี่ยมีต้นไหนอีกที่ บอกเมื่อวานผมบอกราคาแรงมากเลย ผมก็งงแบบอ๋อนี่ใช่ไหมนี่ก็ขาย 3,000 อ่ะเนี่ย 3,000 ก็โลจิสติก400ครับเป็นแดงดำตัวนี้นะแดงดำเลยแหละเนี่ยแดงดำปีๆเลยเนี่ยเป็นลูกไม้นะ ไม้เนี่ยแดงดำอย่างเงี้ยใครจะเอาไปทำต่ออะไรกิ่งก้านยาวๆไม่ได้ตัดเสียบออกไหนครับดูกิ่งได้กิ่งไม่เคยถูกตัดทดเลยแล้วก็มีต้นนี้อันนี้มี3สีนี่ต้นเดียวกันนะ เป็นม่วงตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรปล่อยกิ่งมันขึ้นเนี่ยยังไม่ได้ตัดเสียบใหม่ครับมีม่วงตัวนี้นะครับม่วง2ชั้นแล้วก็มีชมพูตัวนี้ไม่ใช่ชมพูทรัพย์เจริญนะครับเป็นชมพูบานเย็นก็ไม่มีชื่อเป็นลูกไม้เพราะว่ามันจะบานใหญ่สู้ชมพูทรัพย์เจริญไม่ได้ก็เลยเอามาเสียบทำแค่นี้แล้วก็เป็นสีของตอนะครับเท่ากับต้นนี้มี3สีในต้นเดียวอยู่ในกระถางปี๊บหนึ่งนะครับซุยดินลงละเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดเสียบ ครับถ้าใครต้องการจะรับต้นนี้ไปก็3สีนะครับตอนนี้มี3สีก็ขอขาย 4,000 ก็โลจิสติก400นะครับแล้วก็ต้นนู้น ครับ เป็นเหลืองทองชั้นเดียวนะครับเหลืองทองเลยอันนี้เหลืองทองชั้นเดียวแล้วก็อมส้มพอมันจะโรยมันก็จะอมส้มนิดๆครับแต่บานใหม่ๆจะเหลืองทองชั้นเดียวเนี่ยมองไกลๆขวดใหญ่ขนาดไหนนี่กระถาง2ปี๊บเนี่ยพุ่มเกินกระถางแล้วท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับต้นนี้ผมขอขายผมเปิดไว้ 7,000 อ่ะใครชอบก็มาขอต่อรองกันได้ครับแต่ต้นนี้สวยจริงสวยจังโขดก็ได้อายุจริงแล้วก็ไม้แกร่งจริงๆครับเป็นไม้ที่โอ้โหอดทนมากครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับโอ้โหฝนลงเม็ดหนาละ ครับท่านใดสนใจชอบอันไหนก็ทักทายมาเลยนะครับผมไม่ได้ถ่ายรูปนะเพราะว่าการลงคลิปนี่จะทำให้ลูกค้าเห็นของจริงมากกว่าการถ่ายรูป ผมความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันเมคไม่ได้มันหลอกไม่ได้อ่ะนี่ อะไรนะ ทับทิมแคระทับทิมแคระ ต้นละ150ส่งทั้งกระถางนี่ EMS ก็ ขออีก50ก็เป็นเท่าไหร่เป็น200ต้นละ200ก็ไปคู่กับกระจงแคะเหมือนกันนะขายชุดละ350ใช่ไหม ขายชุดละ350แล้วก็รวมส่ง EMS อีก100ก็เป็น450ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ